หาหม้อง จอดรถกันเด้อสาว
Uh, maybe have car park today. It's not so hot.
แม่น
Maybe have.
โอ้ยได้เก็บบ่น้อหอยน้ำลงบ่วะโอ้ย
Maybe.
lot water โอ้ car parking too much เลย
You want to park here or you want to try further?
เออ try try โอ้ยหม้องจอดรถเยอะแยะเลยโอ้ยน้ำทะเล ถึงแล้วนะจ๊ะโอ้คนบ่หลาย อากาศหนาวโอ้เฒ่าพุ่นเรือ ship
Ship.
อืมเด้
Uh.
เรืออิหยังวะบ่แม่นเรือขนสินค้าดอกพุ่นเฒ่าพุ่น over there
Uh, right where he is.
Yes yes a lot there โอ้ว่ามันสิบ่มีหม้องจอดรถนะ
Uh. Oh no, he parking. Fuck.
พุ่นพุ่นพุ่น over there
I put here.
พุ่นเด้พุ่น
I put there.
พุ่น over there พุ่นเด้พุ่น with this car go เอ้า
This guy, look, two spot. Fucking India.
แน่อย่าว่าเฒ่า
Fucking idiot.
อย่าว่าให้เขาเจ้าเฒ่า
Fuck him, man.
แม่ด่าเขาเสยนี่นี่จอดแม่บัน
Fucking too many. How many you want?
พูดนี่ก็แม่น เอานี่เข้าไปนี่เฒ่า เออนะ
Make your mind up there.
นั่นเอาหน้าออกเฒ่า
Ugh.
โอ้เฮา สิไปสำรวจกัน
You know why? It's fucking cold, that's why.
นะ เนี่ย เดี๋ยวสิไปเปลี่ยนเกิบกันนะทุกคน
Nobody comes, it's cold.
จอดได้หม้องจอดรถแล้ว เดี๋ยวลงไปเอาเกิบบูทก่อนเนาะ ไปเบิ่งว่ามีหอยบ่ อืม
Yeah.
เปลี่ยนเกิบเรียบร้อยแล้วทุกคน
Are you yeah, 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 yeah?
<laughs> เขาเจ้าคือบ่เอาหมวกมาให้ข้อยใส่นำแหน่เฒ่า
Yeah, yeah, yeah.
เปลี่ยนรองเท้าแล้วอู้อากาศไหม ลมแบบสุดยอด หนาวมันก็เลยบ่มีคนมาเนาะทุกคน
Yeah.
มันเป็นหยังอย่าเอิ้นดูหลาย
Anya nyonya.
สิมาเอิ้นหยังดูแท้ล่ะฮึ
So that's what she said. Anya nyonya.
เนี่ย
I don't know what the fuck anya nyonya is.
อย่าเว้าบ่ดีหลายทั่วเนี่ย
What is anya nyonya?
โอ้น้ำลงอยู่ทุกคน เดี๋ยวเบิ่งบัก หอยก่อน
Anya nyonya.
อย่าเว้าเป็นหลายทั่วแน่หยุมหัวเด้ล่ะลม
Anya nyonya.
มาเว้าเป็นแท้เกิดมาเว้าอีหลีว่ะ
Yeah.
อื้
Yeah.
อหนาว
Anya nyonya. Anya nyonya. Anya nyonya.
หนาวน่ะ เย็นบักคักเลยทุกคน น้ำลงอยู่อู้อยู่ใกล้สนามบินนะ อย่าไปเก็บทางนี้เจ้าไปทางเก่าที่เคยมาแหละ แต่ว่าจักสิได้บ่ได้เนาะ ค่อยหนาวนะทุกคน ก็สู้คักอยู่เดะน่ะเนาะ อากาศหนาวหนาวไปหาย่างเบิ่งก่อนอู้น้ำ ฝนมันตก อย่าเว้าเป็นเถาะ ขอร้อง เฮ้ยเขาเจ้ามาซีดเบ็ด น้ำก็ขึ้นแล้วเด้ทุกคน ไปมาซ่าบ่ เออ สิเอิ้นหยังดูแท้เดี๋ยวนี้แหมเป็นหยังยังเอิ้นดูแท้ อยู่นำกันอยู่ก็ได้ ย่างนำก้นข่อยสองคืบหนึ่ง เอิ้นอยู่หั้นแหละ อุ๊ยข้อยหนาวทุกคน เออ มันน้ำหลายซั้นเพิ่นว่า ฝนตกค่ะนี่ อือ อืม พ่อใหญ่เลาหมานปลาบ่ฮึไปเบิ่งนำเลากันน่ะ อืมเอาอิหยังบุนี่เพิ่นงมหยังบุนี่ เบ็ดเพิ่นตกลงไปในหั้น อืมน้ำพู้นเขาเจ้าซีดเบ็ด ซีดเบ็ดนี่ต้องใจเย็นเย็นเด้พู้นน้ำตึ้มตั้มตึ้มตั้มมาแล้วโอ้ บ่เป็นตาได้ดอกทุกคน เดี๋ยวไปหาย่างเบิ่งก่อนเนาะ จักสิถ่ายให้เบิ่งอีกดอก ตอนนี้ หนาวพู้นเบิ่งน้ำตีตึ้มตั้มตึ้มตั้มอยู่ ซีดปากอะเดะหัวเฮ็ดหยัง อืม โอ้ยน้ำขึ้นล่ะ Maybe today can cannot แล้ว น้ำขึ้นแล้วทุกคน ตอนนั้นมาน่ะน้ำมันลงนะนะข้อยลงไปงมหม้ออยู่พู้นตอนนี้เบิ่งน้ำแหน่พู้นน่ะน้ำขึ้นแล้ว บ่ได้กินดอกเรามื้อนี้บักหอย เบิ่งทรงแล้ว บ่เป็นตา
Hurry up.
บ่เป็นตาดอกนะย่างเบิ่งใกล้ๆก่อน มันเป็นตาได้บ่น้ำแรงเดะ โอ้ยลงไปเบิ่งก่อนจ้า